ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วกาโดล่าได้ฟังเรื่องราวจากลาเซนเขาก็ได้เข้าใจว่าตัวเขานั้นถูกยูกิหลอกใช้ และต่อมากาโดล่าเลยพูดว่า แต่ก็ลำบากใจเลยแฮะหลังจากได้ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วคงต้องคิดแผนการรับมือกับจอมมารริบุรุใหม่ซะแล้วสิ จอมมารริบุรุเป็นภัยคุกคามยิ่งกว่าที่กาโดล่าคาดการเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้วควรจะทำอย่างไรกับภัยคุกคามนั้นถึงจะถูกต้อง กาโดล่ายังมีความเกลียดชังเรื่องที่เพื่อนสนิทโดนหลอกไปฆ่า จึงไม่คิดที่จะหยุดแก้แค้นศาสนาลูมินัสแต่ว่าปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ด ผู้เป็นศัตรูคู่อาฆาตสูงสุดนั้นเสียชีวิตไปหมดทุกคนแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จะกลายเป็นว่าไม่มีเหตุผลให้ทำการล้างแค้นฝั่งตะวันตกอย่างจริงจังถึงขนาดนั้นแล้ว ความสัมพันธ์เชิงร่วมมือกันเกิดจากผลประโยชน์ของจักรวรรดิกับกาโดล่าตรงกัน หากสิ่งนั้นหายไปแล้วกาโดล่าเองก็ไม่มีเหตุผล ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในจักรวรรดิแต่อย่างใด แล้วต่อมากาโดล่าก็คิดว่าไม่สิยังมีอยู่เทพีผู้เป็นรากฐานใหญ่ จอมมารลูมินัสยังคงหลงเหลืออยู่สินะ พอนึกถึงเพื่อนที่ตายไปเพราะนับถือเทพีแล้ว จะปล่อยให้จอมมารที่ปลอมตัวเป็นเทพีมีชีวิตต่อไปไม่ได้กาโดล่าคิดเช่นนั้น ได้ตัดสินใจใหม่ว่าจะดำเนินยุทธวิธีต่อไป ไม่สิเขาแค่พยายามตัดสินใจต่างหาก แล้วต่อมาลาเซนเลยพูดว่าท่านกาโดล่า นี่อาจจะเป็นการยุ่งไม่เข้าเรื่องก็ได้ แต่ขอให้ท่านหยุดจะได้หรือไม่ครับ พอได้ยินคำขอร้องจากลูกศิษย์กาโดล่าเลยพูดว่าโอ้การตัดสินใจของกาโดล่าถูกขัดขวางโดยลาเซนผู้สังเกตเห็นท่าทีของกาโดล่า แล้วต่อมาลาเซนก็พูดอีกว่า ในตอนนี้ข้ายังคงภาคภูมิใจที่เป็นลูกศิษย์ที่ซื่อสัตย์ต่อท่านอยู่นะครับ แต่ว่าข้าได้อุทิศความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นให้แก่ท่านผู้หนึ่งไปแล้วครับ หากท่านสร้างความขัดแย้งกับประเทศของเขาข้าจะต้องกลายเป็นศัตรูกับท่านครับ พอได้ยินเช่นนั้นกาโดล่าก็เลยพูดว่า หรือว่าจะเป็นจอมมารริมุรุงั้นหรือ พอได้ยินเช่นนั้นลาเซนก็ตอบว่า ไม่ใช่ครับ นายแห่งข้าในตอนนี้คือท่านดีอาโบ ที่เป็นหนึ่งในลูกน้องของเขาต่างหากครับ กาโดล่าตกใจกับคำพูดนั้นอย่างมาก ลาเซนเป็นลูกศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจ บุคคลที่ถึงกับทำให้ลาเซนอยู่ใต้อานัตได้กลับพอใจที่เป็นลูกน้องของจอมมารนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่อาจเชื่อถือได้ทันที หลังจากที่เซเล่ได้ฟังคำพูดของลาเซนเขาเลยพูดขึ้นมาว่า ผมไม่ได้อยากจะพูดแทรกหรอก แต่ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว ผมก็ขอบอกไว้ก่อน เจ้าหมอ ท่านดีอาโบผู้นั้นคือปีศาจที่เอาชนะผมไงล่ะ เซเล่ได้เอ่ยปากทั้งๆที่ไม่ได้ถาม พอได้ยินเช่นนั้นกาโดล่าก็คิดว่าปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าข้าเหรือช่างยากจะเชื่อ แต่ถ้าหากสามารถทำให้ลาเซนอยู่ใต้อาณาตก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นเรื่องโกหก แต่ถึงอย่างนั้นกาโดล่าก็กลับไม่คิดว่าตนเองจะแพ้ เขาสลักชื่อของดีอาโบไว้ลงในใจ และต่อมาเซเล่ก็พูดอีกว่าท่านกาโดล่าข้าขอบอกไว้อีกเรื่องหนึ่งท่านดีอาโบนาเป็นปีศาจเก่าแก่ครับ พอได้ยินเช่นนั้นกาโดล่าก็พูดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นล่ะนะเพราะสามารถเอาชนะเจ้าได้ น่าจะเป็นสายพันธุ์โบราณมั้งดีไม่ดีอาจจะเป็นสายพันธุ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่แทบจะพบเห็นไม่ได้ก็เป็นได้แถมถ้ายิ่งมีชื่อถึงจะมีความสามารถเหนือจอมารก็ไม่แปลก ระหว่างที่กาโดล่าคิดอยู่นั้นเซเล่ก็ได้พูดอีกว่าไม่ครับไม่ใช่ระดับนั้นหรอกครับท่านผู้นั้นเหนือกว่าระดับนั้นอย่างห่างชั้น เซเล่ยังพูดไม่จบเลยลาเซนเลยพูดว่าที่เรียกกันว่า Demon Lord ขุนนางปีศาจนั่นแหละ พอได้ยินเช่นนั้นกาโดล่าก็พูดว่าบ้าน่ากาโดล่าทำท่าจะตะโกนโดยไม่ได้ตั้งใจ ปีศาจนั้นมีขีดจำกัดในการพัฒนาอยู่ นั่นเป็นกฎสมบูรณ์หากเป็นผู้ที่หลุดออกไปจากกฎดังกล่าวเท่าที่กาโดล่ารู้ก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นผู้อยู่เหนือ Archdemon ขุนนางปีศาจชั้นสูงและก้าวไปถึง Demon Lord นั่นก็คือจอมมารปีศาจผู้แข็งแกร่งที่สุด Lord of Darkness จักรพรรดิแห่งความมืดจีคิมสันนั่นเองแล้วต่อมาลาเซนก็พูดอีกว่า ท่านกาโดล่าไม่จำเป็นต้องถกเถียงกันว่าท่านดีอาโบผู้เป็นนายแห่งข้ามีชีวิตมายาวนานแค่ไหนหรอกครับหากเป็นท่านคงจะเข้าใจความหมายนั้นใช่ไหมครับ หูของกาโดล่าได้ยินคำพูดของลาเซนอยู่ไกลๆทั้งไม่น่าเชื่อและไม่อยากจะเชื่อกาโดล่าพึมพำขึ้นมาลอยๆทั้งที่รู้สึกเช่นนั้น จุดเริ่มต้นงั้นหรือ พอได้ยินเช่นนั้นลาเซนก็ตอบว่าใช่ครับ น้ำเสียงที่เด็ดขาดของลาเซนส่งไปถึงอย่างไร้ความรู้สึกอย่างนั้นหรือกาโดล่าก็ได้ปลอบโยนจิตใจที่กระจัดกระเจิงพร้อมทั้งพยายามตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงหรือเท็จ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นนั่นก็ย่อมเป็นเหตุผลที่ลาเซนยอมเชื่อฟังนอกจากนี้หากจุดเริ่มต้นจุติมาเกิดก็จะมี Archdemon ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ก็คงไม่แปลกยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรื่องที่พวกลาเซนพูดมาเป็นความจริงคงต้องพิจารณาแผนการออกศึกใหญ่ของจักรวรรดิโดยภาพรวมอีกครั้งเมื่อได้เห็นวังสีขาวแห่งจุดเริ่มต้นผู้สร้างปัญหาในจักรวรรดิแล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่ามันยุ่งยากขนาดไหนแล้วต่อมากาโดล่าก็คิดในใจว่าไม่นะช้าก่อนสิเดิมทีแล้วถ้าจุดเริ่มต้นลงมาจุติแล้วทำไมถึงไม่เกิดโศกนาฏกรรมล่ะ กาโดล่าที่ใกล้จะใจเย็นลงแล้วกลับได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองว่าเรื่องพรนั้นไม่สำคัญเลยแล้วเขาก็คิดอีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่องที่ดีอาโบอะไรนั่นเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าในตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ใช่เรื่องไง อย่างน้อยเรื่องที่เขาทำให้ลาเซนอยู่ใต้อานัตได้นั้นเป็นความจริง อย่างต่ำก็เป็น Archdemon จริงๆ จากนั้นเมื่อได้ฟังบทสนทนาที่ไม่คิดอะไรของพวกโยม กาโดล่าก็ได้ตัวแข็งทื่อ ในตอนนั้นโยมพูดว่าท่านดิอาโบเนี่ยคงจะเป็นพ่อบ้านของลูกพี่ริมุรุใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาก็รีบรุดไปเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองในงานที่ระลึก การเปิดเส้นทางรถไฟนี่นา ตอนนั้นฉันก็ได้ฟังมานิดหน่อยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากทำงานจิปาถะเอง ก็เลยชักชวนคนรู้จักมาเป็นลูกน้อง หลังจากที่โยมพูดจบกูซิกก็เลยพูดว่า อ๋อ ถ้าคนคนนั้นข้าแอบไปดูมาแล้วแหละเพราะดูเหมือนจะได้รับมอบหมายจากนายท่านให้เป็นทูตทางการทหาร เลยได้เจอกันที่สภาน่ะผมสีขาวโพลนและดวงตาสีเลือดหมูช่างงดงามนัก เป็นคนที่สวยจัดๆเลยล่ะ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นกาดาร่าก็อ่อนปวกเปียกทันที เขานั่งบนเก้าอี้อย่างไร้เรี่ยวแรง แล้วก็คิดในใจว่ากะโกหกใช่ไหมเนี่ย แบบนั้นมันตรงกับลักษณะเฉพาะตัวของบางจริง ๆ เลยนี่จู่ๆเรื่องราวกลับส่อแววว่าเป็นความจริงสำหรับกาโดล่าแล้ว ก็คิดได้เพียงแค่ว่ามันคือฝันร้ายเท่านั้น หลังจากที่มองดูลาเซน กาโดล่าก็ได้พยักหน้าด้วยสีหน้าที่เหมือนจะบรรลุแจ้งแล้ว แล้วกาโดล่าก็ถามว่า นี่เรื่องจริงสินะ พอได้ยินเช่นนั้นลาเซนก็ตอบว่าข้าไม่กล่าวปดต่ออาจารย์หรอกครับ กาโดล่าตระหนักรู้แล้วว่าพวกลาเซนกำลังพูดความจริง จึงเกลี้ยกล่อมให้หยุดสงครามเพราะคำนึงถึงกาโดล่าอย่างจริงจัง และในตอนนั้นกาโดล่าก็พูดอีกว่ามันอันตรายขนาดนั้นเลยหรือคำตอบที่ได้รับคือการตอบรับโดยไม่มีใครที่แห่งนั้นปริปากพูดเลยสักคน ส่วนกาโดล่าผู้เห็นดังนั้นก็คิดในใจว่าอะพวกชินจิอาจจะพลาดพลั้งทำอะไรลงไปแล้วก็ได้ พอนึกถึงเรื่องนั้นออก เขาก็ได้หน้าซีดเผือด และบทก็ตัดมาที่เทมเพส เมืองหลวงริมุรุแห่งเทมเพสคับคั่งไปด้วยผู้คนจำนวนมาก สภาพที่ครึกครื้นจนจะเรียกว่ามหานคร เมื่อมองจากมุมมองของพวกชินจิผู้มีบ้านเกิดจากต่างโลกแล้ว ช่างเป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนาจนสัมผัสกลิ่นอายของบ้านนอกไม่ได้แล้ว เมืองจักรวรรดินัดก้านั้นยังไม่ต้องพูดถึง แม้แต่เมืองในละแวกนั้น ยังได้กลิ่นอายสัตว์โชยมา ในดินแดนแห่งนี้กลับไม่รู้สึกถึงความอึดอัดเช่นนั้นเลยสักนิด นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก ต่อมาพวกชินจิเลยพูดกันว่า ได้ยินมาว่าผ่านประตูเข้าไปจะกลายเป็นดินแดนว่างเปล่า แต่เหมือนจะดูผิดหรือเปล่านะ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกน่า ไม่รู้ว่าคิดไปตามใจ หรือว่าพวกนักสืบข่าวกรองเห็นภาพหลอนกันแน่ ถ้าอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้แล้วสิ พวกชินจิทั้งสามคนมองหน้ากัน แล้วเอาจริงเอาจังอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่ช่วยส่งชินจิมาด้วยเวทธาตุ warp portal เวทเคลื่อนย้ายตำแหน่งคือคากาลี บุคคลผู้เคยมาเยือนเทมเพส ถึงคากาลีจะกลับไปทันที แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องขากลับเลย พวกเขาจะไปสมทบกับกาโดล่า แล้วกลับคืนภูมิลำเนาด้วยเวทมนต์ของเขาจนกว่าจะถึงตอนนั้น พวกเขาก็ได้รับคำสั่งให้ไปสำรวจเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ทำอะไรเกินควร เนื่องจากพวกชินจิไม่ได้โง่ จึงตั้งใจจะออกปฏิบัติตามคำสั่งนั้นอย่างเคร่งครัดโดยไม่จำเป็นต้องบอก แล้วต่อมาพวกเขาก็พูดกันอีกว่า ว่าเลือกเชียวคุณคากาลิเนี่ยสวยจังเลยนะ ใช่ใช่ชินจิขืนพูดอย่างนั้นไป เดี๋ยวก็โดนแฟนทิ้งเอาหรอก พอได้ยินเช่นนั้นชินจิก็พูดอีกว่า แฟนเหรอฉันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกนะ ถ้ามีก็ชีวิตคงจะสดใสกว่านี้สิอะเปล่าประโยชน์น่าเพราะชินจิน่ะความรู้สึกช้าไง พอมองชินจิผู้คร่ำครวญแล้วมากับชินก็ได้ยักไหล่จากนั้นทั้งสามคนก็ได้รับการตรวจคัดคนเข้าประเทศตรงหน้าทางเข้าเมือง ทางเพลิดเพลินไปกับบทสนทนาสบายๆเช่นนั้น เนื่องจากมีบัตรประจำตัวสมาชิกสมาคมอิสระที่ยูกิเตรียมเอาไว้ให้ แค่ฟังคำอธิบายง่ายๆ ก็ได้รับคำอนุญาตให้เข้าไปประเทศอย่างราบรื่นกว่าที่คิดเอาไว้ จากนั้นก็เรียกที่พัก แล้วเที่ยวชมเมืองให้เรียบร้อยเป็นข้ออ้างในการเก็บรวบรวมข้อมูล หลังจากที่ได้เห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเมืองทั้งสามคนก็ได้ตะลึงงัน ในฐานะชาวต่างโลก พวกชินจิครอบครองความสามารถที่ทำให้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษในโลกนี้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่ได้ทำสิ่งที่อยากจะทำตามต้องการได้เท่ากับจอมมารริมุรุและคงทำไม่ได้ด้วยซ้ำยูกิพยายามอย่างมากเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ด้านอาหาร และสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิต แม้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นที่แพร่หลายในจักรวรรดิแต่ในประเทศนี้กลับเหนือกว่านั้นเล็กน้อย เนื่องจากผู้ชินจิรับรู้สถานการณ์ดังกล่าว จึงประหลาดใจยิ่งกว่าที่ตกใจ ทาโกยากิ โอโคนามิยากิ ยากิโซบะ ต่อท้ายด้วยของหวานต่างๆ นานาเช่น กระทั่งพวกสินค้าที่ราคาแพงสุดๆ ก็ยังเรียงรายกันอยู่หน้าร้าน จนอยากจะพูดขึ้นมาว่า หาวัตถุดิบพวกนี้มาจากไหน แผงลอยร้านกาแฟมีตั้งแต่ร้านอาหารไปจนถึงภัตตาคารระดับสูง การเรียงแถวที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความคลั่งไคล้ในอาหาร กลิ่นอายในโลกเดิมได้หวนคืนกลับมา บรรดาผู้คนอาศัยอยู่ในโลกฝั่งนี้คงจะสับสนในตอนแรก แต่ในตอนนี้ก็ดูท่าว่าจะคุ้นเคยกับอาหารที่หลากหลายแล้ว อย่างเช่นชินจิตอนที่ได้เห็นข้าวราดแกงกะหรี่ที่โรงอาหารเขาก็น้ำตาหลั่งด้วยความรู้สึกดีใจ ห้องน้ำก็สมบูรณ์แบบเช่นกัน และความน่าอยู่ของที่พักแรมนั้นช่างวิเศษนัก ที่อาบน้ำสาธารณะก็มี สิ่งนั้นฝังรากลึกลงในฐานะสิ่งบันเทิงของมวลชน ต่อมามาร์คเลยพูดว่า ฉันขออาศัยอยู่ในประเทศนี้ได้ไหมเนอะเลือกกลับไปจักรวรรดิกันไหม พอได้ยินเช่นนั้นชินจิเลยพูดว่า เฮ้ย แล้วมาร์คก็พูดว่า เออ โทษทีล้อเล่นล้อเล่นน่าอย่าโกรธกันนักสิชินจิ พอได้ยินเช่นนั้นชินจิก็พูดว่าไม่ได้โกรธหรอกน่าสำรวจให้มันจริงจังหน่อยได้หรือเปล่าบอกแล้วไง หลังจากที่ชินจิพูดจบชินเลยพูดว่า ผมก็อยากอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน ทั้งสามคนก็มองหน้ากันแล้วถอนหายใจ ทั้งสามคนเคยคิดว่าจักรวรรดิต่างหากที่มีความก้าวหน้าทางอารยธรรมมากกว่าที่สุดในโลกนี้ พอได้รู้จักประเทศนี้แล้ว พวกเขาก็รู้แจ้งทันทีว่านั่นเป็นความคิดที่ผิด สภาพของเมืองนี้มีชีวิตชีวา และความอร่อยอร่อยของอาหาร อีกทั้งยังสะดวกสบาย และมีการละเล่นใหม่ๆ ถือกำเนิดขึ้นมาเรื่อยๆประหนึ่งเป็นศูนย์กลางของสิ่งบันเทิงของวัฒนธรรม การละเล่นเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเคยชินอย่างลึกซึ้งในโลกเดิมสำหรับพวกเขาที่มีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายแล้ว จึงมีแต่สิ่งที่น่าถวิลหาอย่างมาก ที่จักรวรรดิมีวัฒนธรรมและสิ่งบันเทิงเช่นกัน แต่สิ่งเหล่านั้นมีไว้สำหรับขุนนาง ชาวบ้านที่อยากจะเข้าถึงได้นั้น ต้องมีเงินจำนวนมากไม่ได้อิสระเสรีเท่าเมืองนี้ เมื่อเทียบกันแล้วเมืองนี้น่ะ แล้วต่อมาทั้งสามคนก็พูดอีกว่า ไม่นึกแล้วเชียวว่าทำไม่ได้หรอก นั่นสินะ เพราะคงจะโดนคุณยูกิบ่นอาจารย์กาดาร่าก็น่ากลัวซะด้วย แถมสงครามก็กำลังจะเริ่มอีก หากหลบหนีเมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรูจะต้องโดนยิงเป้า ใช่แล้วสงครามจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้า เมืองนี้จะกลายเป็นเป้าหมายอย่างชัดเจน ไม่อาจหลีกเลี่ยงความเสียหายจากสงครามได้สำหรับทั้งสามคนที่รู้กำลังทหารของจักรวรรดิเป็นอย่างดี ความเป็นไปได้ที่ประเทศแห่งนี้จะเอาชนะจักรวรรดิได้นั้น คิดก็เปล่าประโยชน์แล้วดังนั้นพวกชินจิจึงต้องตัดใจอย่างช่วยไม่ได้ และพวกเขาก็เริ่มท้าทายเขาวงกตอย่างซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ แล้วในตอนนั้นก็มีคนพูดกันว่า ดูเหมือนว่าในที่สุดกลุ่มผู้กล้ามาซาโยคิก็ทะลวงถึงชั้นที่50ได้ หมายความว่าชนะสบายๆกว่าที่คิดละนะ ฮ่าฮ่าคงจะอย่างนั้นแหละ เพราะคุณยูกิบอกว่ามาซายุคิเนี่ยความสามารถไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่า skill นั้นน่ะดูถูกไม่ได้เลย เพราะงั้นไงพอได้ใช้เวลาประมาณสักครึ่งปีแล้ว พวกจิจิแซวกันเล่นๆพลางเดินผ่านชั้นที่ 40 ถึงตอนแรกจะเป็น dungeon ที่พวกเขาคอยเฝ้าระวัง แต่ตอนนี้กลับสบายๆความตึงเครียดก็เลยลดลงเช่นกันแม้ว่าจะรวบรวมข้อมูลมาล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ต้องมาเสี่ยงอันตราย แต่ก็ไม่ว่าอย่างไรพวกชินจิก็รู้สึกว่ามีองค์ประกอบของเกมรวมอยู่มาก ชินดูท่าว่าจะมีความเป็นอยู่โดยแยกขาดจากเกม แต่ชินจิและมาร์คเป็นคนที่ชอบเกมมากๆ โดยเฉพาะชินจิผู้เป็นที่รักของ RPC ถึงขั้นติดเกมซีรีส์แนวผจญภัย โดยเลือกเล่นช่วงเวลาที่ว่างจากงานวิจัยในมหาวิทยาลัย หากนำความรู้ดังกล่าวมาเปรียบเทียบกันแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่า dungeon นี้มันกวนประสาท เพราะมีเจตนาร้ายจากใครบางคน คอยเพ่งเล็งโจมตีผู้ท้าทายอยู่แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมองในมุมมองของผู้มีความรู้ นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยเป็นอย่างลึกซึ้ง การล่วงรู้กับดักเป็นความถนัดของชินริวเซแถมยังมีคำแนะนำจากชินจิ จึงประสบความสำเร็จในการรู้เท่าทันกับดักอย่างแม่นยำ นอกจากจะจัดการได้แม้กระทั่งกับดักแล้ว ความแข็งแกร่งของอสูรก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย แล้วต่อมาพวกเขาก็พูดคุยกันอีกว่า นี่น่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราผู้ท้าทายยังขาดความรู้ ก็เลยเสียเวลากับการบุกตะลุยแล้วนะ นั่นสิเนอะถึงฉันจะเคยพูดเล่นๆว่ามันเป็นแค่กีฬา แต่มันกลับเป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่สิของพันนี้ ถ้าไขปริศนาร้ายของผู้สร้างได้แล้ว ก็จัดการอะไรๆได้ดีเกินคาดเลยล่ะ แถมยังไม่ตายด้วยเนอะ ตอนที่รวบรวมข้อมูลพวกเขาได้ยินเรื่องกำไลฟื้นคืนชีพ ที่จุดประชาสัมพันธ์ที่แจกฟรีหนึ่งวงอีกด้วย ได้ยินมาว่าหากสวมสิ่งนี้แล้ว ต่อให้ตายในเขาวงกตก็สามารถฟื้นคืนชีพตรงหน้าทางเข้าได้ ตอนที่ได้ฟังเรื่องนั้นผู้ชินจิย่อมทำสีหน้าแข็งใจเป็นธรรมดา จะว่าอย่างไรดีพวกเขาเกิดความรู้สึกที่อธิบายได้ยากราวกับว่าในโลกที่จริงจังนี้มีเพียงแค่ที่แห่งนี้เป็นดั่งโลกแห่งมุกตลก ปัญหาคือความลึกของดันเจียนไม่แน่ชัด แม้จะมุ่งหน้าบุกตะลุยลงไปรวดเดียว แต่อาหารที่พกมากลับมีขีดจำกัด พวกชินจิสับสนว่าต้องเตรียมตัวมาแค่ไหนถึงจะดี แต่ก็ได้ยินคำอธิบายที่นึกไม่ถึงตรงจุดประชาสัมพันธ์ ในตอนนั้นคำพูดที่เขาได้ยินมาว่าก็คือ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ถ้าหาบันไดเจอแล้วตรงนั้นน่ะจะมีทางเข้าไปที่พักแรมอยู่ พอเสียค่าใช้จ่ายก็จะเข้าพักที่นั่นได้น่ะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารขนาดนั้นหรอก ท่านริมุรุกล่าวว่าอาหารว่างราคาไม่เกิน300 เยน ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ต้องเป็นเรื่องสำคัญ ใช่แล้วใช่แล้วตรงที่พักแรมก็มีพ่อค้าเตรียมพร้อมอยู่แล้วด้วย จะขายของที่ไม่ต้องการให้พวกเขาก็ได้นะ พวกเขาได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ ชินจิรู้สึกอยากตะโกนว่า ข้อมูลการซื้อขายสำคัญกว่าอาหารว่างนะเฟ้ย แต่ไม่อยากโดนหาว่าไม่เคารพเบื้องสูง เพราะตะโกนอะไรแปลกๆ เขาจึงอดทนและอดกลั้นเอาไว้ และในปัจจุบันหลังจากที่เริ่มตะลุยเขาวงกตเวลาก็ได้ผ่านไป1สัปดาห์แล้ว ผู้ชินจิทั้ง3คนพักผ่อนหย่อนใจในที่พักแรมภายในเขาวงกตและมองดูทรัพย์สินที่ได้มา และในตอนนั้นมาร์คเลยพูดว่าจะว่าไปหลายวันมานี้ก็หาเงินได้เยอะเลยไม่ใช่เหรอ ว่ากันว่าที่พักแรมนี่ก็เป็นแค่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพื้นฐาน แต่กลับอยู่สบายมากเลยนะ เมื่อเทียบกันแล้วราคาพักแรมก็ถูก เงินที่ได้มาจากการขายยุทโธปกรณ์ที่ไม่จำเป็น ก็เก็บออมได้พอสมควรใช่ไหม มาก็ได้ถามอย่างอารมณ์ดี ชินที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นเพราะค่อนข้างสนใจ แล้วชินจิก็ได้ควักเหรียญทองออกมาจากถุง เพื่อจะเป็นการตอบทั้งสองคน ประกายทองคำตึงสายตาของทั้งสามคนเอาไว้ ไม่ใช่แค่เงินจากการขายไอเทมต่างๆ นานาที่ได้มาจากอสูรและกล่องสมบัติเท่านั้น แต่ยังได้ซึ่งเหรียญทองหลายสิบเหรียญ รวมถึงเหรียญทองลาลาเป็นเงินรางวัลอีกด้วย ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ไม่ธรรมดา และต่อมาชินจิก็พูดว่าตามนั่นแหละเก็บเงินได้เพียบเลยเชียว จากเรื่องที่ได้ฟังมาตั้งแต่ตอนนั้น แม้แต่กลุ่มบุกตะลุยระดับแนวหน้ายังไม่ผ่านชั้นที่ 50 เลย เหมือนกับพวกที่บุกตะลุยผ่านแล้ว จะมีปาร์ตี้ของมาซายุคิ และพวกเราเป็นกลุ่มที่2ไงล่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่พวกมาซายุคิก็ยังหยุดอยู่ที่ชั้นที่ 60 ส่วนกลุ่มอื่นๆคาดว่ากำลังถูกบอส monster ชั้นที่ 40 ขวางทางอยู่ ด้วยเหตุนั้นพวกชินจิจึงเปล่งประกายเป็น MVP ประจำเดือนนั้นนั่นเอง แล้วต่อมามาก็พูดว่า Tempest Serpent อสรพิษวายุนั่นใช่ไหมแข็งแกร่งอยู่ก็จริง แต่สู้พวกเราไม่ได้หรอกน่า Tempest Serpent อยู่ในระดับ rank A ลบเป็นอสูรที่นักผจญภัยระดับสูง ยังต้องรับศึกหนักการโจมตีหมู่ด้วยลมหายใจอันตรายนั่น ถือว่าโหดร้ายเมื่ออยู่ในห้องแคบๆ เพราะไม่มีที่ให้หนีจึงต้องเผชิญหน้าเท่านั้น แต่ร่างกายอสรพิษนั้นแข็งแกร่งขืนโดนรัดก็จบเห่ เดิมทีเป็นอสูรที่ประมาทไม่ได้ แต่สำหรับพวกชินจิแล้วมันเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ต้องลำบากลำบนขนาดนั้นก็โค่นได้ เรื่องที่น่าสนใจไม่ได้ใช่ความแข็งแกร่งของอสูรแต่เป็นสมบัติที่ได้มาจากหลังจากโค่นมันต่างหาก แล้วต่อมาชินก็พูดว่าอาวุธที่มีรูโบอันนี้มันคืออะไรกันแน่นะ สิ่งนี้มีราคาแพงจนน่าตกใจเลยนี่สิ เพราะมีราคาสูงก็เลยเกิดกลัวขึ้นมา แล้วหยุดความคิดที่จะขาย อาวุธมีรูเหล่านี้เริ่มทยอยปรากฏขึ้นมาแถวๆชั้นที่ 40 เป็นของแบบนี้ ไม่เคยพบเห็นในจักรวาลพวกชินจิจึงไม่รู้ราคาของมัน แม้จะขายได้ในราคาสูง แต่พวกเขาก็กลับลังเลในการตัดสินใจว่าจะดีเหรือถ้าขายไปจริงๆ และต่อมาพวกเขาก็พูดอีกว่า อะไรกันเนี่ยรูนี้ แม้แต่เวทประเมินของฉันยังได้ผลลัพธ์ไม่ชัดเจนเลยงั้นเก็บเอาไว้จนกว่าอาจารย์จะมาดีกว่ามั้ง พอได้ยินชินจิพูดเช่นนั้นมาก็พูดว่า ก่อนจะถึงชั้นที่ 40 ไม่เห็นมีอาวุธแบบนั้นโผล่มาเลยนี่นา แล้วชินก็พูดว่า มันหล่นมาจากอสูรทรงพลังในห้องบอส หรือไม่ก็แถวๆชั้น 40 สินะ ก็ใช่อยู่หรอก แต่อันที่จริงก็เหมือนจะเป็นที่แพร่หลายในเมืองอยู่นะ ถึงจะแปลกก็เถอะแต่ได้ยินมาว่านานๆครั้งจะออกมาจากกล่องสมบัติชั้น 30 ลงมาด้วยละ เอานะคุณภาพของมันก็ดีจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าถึงเหตุผลจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ไม่น่าจะแพงขนาดนั้นหรอก มีความลับบางอย่างหรือเปล่า อาจจะนะพอถามพ่อค้าไปแล้ว พวกเขาก็ได้แต่ยิ้มไม่ยอมบอกเลยนี่นะ และต่อมามาร์คเลยพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยน่าสงสัยนะเนี่ย ว่าแล้วก็พักเรื่องเอาไว้ก่อน รอจนกว่าคุณปู่จะมากันเถอะยิ่งไปกว่านั้น นี่ไงล่ะนี่ไง ดูนี่สิ มากล่าวดังนั้นพร้อมทั้งหยิบมีนอตบาดิสผลศึกมนุษย์มารศีรษะวัวออกมาอวดทุกคน ประกายแลกเงินอันงดงาม ผลงานชิ้นยอดเยี่ยมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากมิวริว เป็นอาวุธระดับ unique ได้มาจากกล่องสมบัติที่ guardian ของชั้นที่ 50 ปกป้องอยู่ และต่อมามาร์คก็พูดอีกว่า อาวุธระดับ unique เชียวนะ แม้แต่ในจักรวรรดิก็หาไม่ได้ง่ายๆหรอก มาร์คเอาแต่แก้มถูกับบาดีสเพราะถูกใจเอามากๆ แต่ว่าสิ่งนั้นมันสุดยอดจริงๆ ถ้าเป็น Imperial Guardian ของจักรวรรดิจะได้รับอาวุธระดับ legend แต่ว่าสำหรับนายทหารที่ต่ำกว่านั้นลงมาแล้ว จะได้รับแค่ยุทโธปกรณ์ที่ไม่ได้เสริมธาตุด้วยเวทมนต์แม้จะมีคุณภาพสูงและแข็งแกร่งก็ตาม หากเป็นของระดับ unique แม้แต่นายทหารสัญญาบัตรชั้นสูง ก็ยังยากที่จะได้มา ที่มาตื่นเต้นก็สมเหตุสมผลแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า